ยังห่วงใย ต่ายชุติมา โพสต์รัวๆ เป็นกำลังใจให้พิธา แชร์โพสต์ซึ้ง สิ่งเดียวที่ไม่มีวันเปลี่ยน เรียกได้ว่าคุณต่ายชุติมาก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่สนใจในเรื่องการเมืองและคอยติดตามข่าวสารอยู่ตลอด ก่อนหน้านั้นก็มีการแชร์สตอรี่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตสามีคุณต่ายชุติมาต้องเข้าสู่การโหวตเป็นนายก กระทั่งถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และต่อมาไม่สามารถเสนอชื่อเป็นนายกคนที่ 30 ได้หมดสิทธิ์การเป็นนายก คุณต่ายชุติมาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงสวว่านี่มันอะไรกันคะ หลังจากหนึ่งในสวบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องฟังเสียงประชาชน แม้คุณจะได้100 ล้านเสียง ผมก็ไม่เลือกคุณอยู่ดี ต่อมาด้วยการแชร์คลิปของครูลูกกอล์ฟที่ถามสื่อไอทีวีว่าข่าวการเมืองที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้ไอทีวีอยู่ไหน ข่าวด่วนขนาดนี้เชื่อใจไอทีวีสุดๆ ทำไมไม่ทำข่าว บทความต้องมาแล้ว Breaking News ต้องมาแล้ว กองบก.อยู่ไหน โทรไปที่สถานีก็ไม่มีคนรับ แถมยังแชร์ข้อความของครูลูกกอล์ฟที่บอกว่าคิดเสียว่าจัดงานมหรสพในงบ 6,000 ล้าน เพื่อให้ต่างชาติได้เรียนรู้ความเป็นเอกลักษณ์ของการเลือกตั้งไทย โชว์ power สุดๆ ต่อด้วยโพสต์ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ออกมาโพสต์ให้กำลังใจคุณพิธา และสตอรี่ต่อมาเป็นคำพูดของดีเจเพชรจ้าที่ได้ออกมาเปิดใจในรายการ Club Friday โดยได้พูดประโยคหนึ่งว่า เมื่อครอบครัวเจอจุดเปลี่ยน ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปทางไหน มีสิ่งเดียวที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คือความรักที่พ่อแม่มีให้ลูก ซึ่งก่อนหน้านั้นมักจะมีดราม่าต่อว่าคุณต่ายต่างๆนานา อย่างไรก็ตามความเป็นพ่อแม่ของน้องพี่พิมพ์ไม่สามารถหยุดทำได้ แม้ว่าจะอยู่ในสถานะที่ไม่ใช่สามีภรรยาแล้วก็ตาม การที่จะมีรูปครอบครัวทำกิจกรรมด้วยกัน ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดแปลก เพราะสิ่งสำคัญของคุณพิธาและคุณต่าย นั่นก็คือลูกสาวน้องพี่พิมพ์ ส่วนการที่แฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมา return อีกครั้ง ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดจ้า อย่างไรก็อย่าดราม่ากันเลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ
Such precious time in this life. Well, everybody knows that it is better together. My heart is full with the loving we show. When I'm with you, I swear.